วันนี้ที่เขาค้อมีพูลวิลล่าแล้วนะ รู้ยัง บ้านพูลวิลล่าขนาด 256.6 เมตร พื้นที่ใช้สอย 150 ตารางวา และสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ ห้อง master bedroom มีอ่างจากุซซี่ด้วยนะ ตกแต่งสไตล์นอร์ดิกทันสมัยมาก ทุกห้องนอนมีห้องน้ำในตัว เพดานสูง มองเห็นสระว่ายน้ำได้ทุกห้อง พร้อมทั้งห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่ เพดานสูง 7 เมตร ที่รองรับครัวไทยและครัวฝรั่ง พร้อมสำหรับทุกกิจกรรมของคนในครอบครัว พื้นที่พิเศษสำหรับคนพิเศษ เรามีรูฟท็อปบนชั้นดาดฟ้าสำหรับปาร์ตี้ส่วนตัว หรือจะดูดาวฟินๆรับลมเย็นๆของเขาค้อได้ทั้งกลางวันและกลางคืน พูลวิลล่าที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์นักลงทุนและผู้อยู่อาศัย ใกล้แหล่งท่องเที่ยว วิวสวย เดินทางสะดวก พร้อมจองแล้ววันนี้ หรือนัดเข้าชมโครงการได้ทุกวัน โทรเลย